สวัสดีครับร้อยจุดห้าเจาะหุ้นครับวันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้นะครับอย่าลืมวันที่ยี่สิบสี่นะครับเราเจอกันที่สมาคมธรรมศาสตร์นะครับผลการงานวันนี้เนี่ยคงจะต้องเป็นคลิปที่เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เสร็จจากนี้ไปเนี่ยผมต้องขึ้นงาน ที่ตลาดสร้างประเทศไทยประมาณบ่ายโมงนะครับโอเคครับไปเจอกับคุณจอก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูคุณน้าตัวครับคุณจอครับเจอ
ครับในช่วงนี้ต้องบอกนะครับดาวโจนส์เป็นช่วงแกว่งลงนะครับแต่การแกว่งลงเขายังแกว่งตัวในกรอบของการของการแกว่งแบบ sideway up อยู่นะครับตอนนี้ก็ต้องดูต่อว่าการแกว่งลงรอบนี้ดาวโจนส์จะเด้งได้เร็วไหมครับถ้าเด้งได้เร็วเนี่ยควรจะเด้งภายในสัปดาห์นี้นะครับหรือช้าสุดไม่เกินสัปดาห์หน้าเนี่ยควรจะเด้งกลับแต่เด้งกลับที่ดีคือไม่หลุดค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าเลยดีสุดคือไม่หลุด สี่หมื่นสามพัน ดีสุดแต่ให้เลวร้ายสุดการลงไปแบบลึกๆนะครับดาวโจนส์ไม่ควรรอบนี้ไม่ควรจะหลุดใต้ สี่หมื่นสองพัน นะครับถ้าหลุดใต้ สี่หมื่นสองพัน ชัดๆเนี่ยอันนั้นแหละครับเรื่องใหญ่เพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงจะเป็นขาลงเพราะการลงมาใต้ สี่หมื่นสองพัน อาจจะลงมาในตัวไม่ชิมกุด้วยนะครับก็เป็นภาพที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเลยจากที่ทีมขาขึ้นสวยๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันทีถ้าหลุดใต้ระดับ สี่หมื่นสองพัน มาแบบชัดๆนะครับมาดูตัวเส้นเด็กครับเส้นเด็กเองนะครับต้องบอกว่ามันมีทรงที่จริงๆแล้วน่ากังวลเหมือนกันเพราะว่าทรงเดิมๆเราเห็นมาตั้งนานแล้วเป็นภาพหัวกับไหล่นะครับซึ่งหัวกับไหล่เนี่ยมักจะเป็นจุดจบของขาขึ้นนะครับแต่ก็ตามถือว่าโชคดีมากที่เซ็ตเนี่ยถึงแม้จะเป็นภาพหัวกับไหล่แต่ก็โชคดีที่ว่า หลอกว่าหลุด neckline มาไม่กี่วันแล้วก็ดีกลับใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ดีกลับขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ยดับห้าวันสิบวันได้นะครับแต่ยังไม่สามารถจะผ่านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันคือถ้าจะเขาเรียกว่าถูกทำลายเลยคือต้องขึ้นจนพ้น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ แล้วยืนให้ได้นะครับมันถือเป็นภาพของการทำลายหัวกระไหล่แต่ถ้าอยู่อย่างนี้อยู่ยังมีความเสี่ยงอยู่ที่ว่ามันแกว่งออกข้างแล้วไอ้ตัวไหล่เนี่ยยังเห็นสภาพเป็นไหล่อยู่เนี่ยมันอาจจะลงมาข้างล่างอีกครั้งได้ถ้าหลุดอีกครั้งก็คือการหลุดใต้ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์ เนี่ยอันนั้นแหละจะเป็นภาพหัวกระไหล่ สี่ หนึ่งสี่สามศูนย์ นี่ชัดเลยหัวกระไหล่ชัดมากถ้าใต้สี่สามศูนย์เมื่อไหร่คือเรื่องใหญ่แต่อย่างน้อยสุดถ้าแกว่งลงมาแบบที่แบบเดิมๆคือแกว่งออกข้างคือไม่หลุด หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เนี่ยจะโอเคนะครับ ส่วนตัวของน้ำมันครับเอาค่าบาทก่อนค่าบาทเนี่ยถ้าพูดกันค่าบาทเองค่าบาทเองในรอบใหญ่เป็นในส่วนของการที่แกว่งแบบออกเป็นสถานการณ์ที่ซิกแซกขึ้นสถานการณ์ที่แนวโน้มหลักคือการอ่อนค่านะครับค่าบาทการอ่อนค่าแต่ช่วงสั้น สี่ห้า วันนี้ถือว่าเป็นการแข็งค่ากลับมาบ้างแต่คงเป็นการค่าชั่วคราวนะครับแนวโน้มใหญ่ยังเป็นสถานการณ์อ่อนค่าอยู่ตอนนี้ก็ลุ้นกันนะครับว่าการอ่อนค่าของบาทจะต่อเนื่องไหมตอนนี้ลงมาในรับค่าเฉลี่ยสิบวันพอดีแถว สามสิบสี่จุดห้า นะครับถ้าจะอ่อนค่ามากกว่านี้คือต่ำกว่า สี่จุดห้า เนี่ยมันหมายความว่าเป้าต่อไปคือใกล้ สามสิบสี่ นะครับมันจะเป็นผลดีกับเซ็ตมากถ้าอ่อนค่าต่อไปเพราะค่าบาทอ่อนค่าเมื่อไหร่เนี่ยเซ็ตมักจะดีดขึ้นนะครับอันนี้ก็ลุ้นค่าบาทนิดหนึ่งแต่ค่าบาทยังคงไม่หลุด สามสิบสี่ เนี่ยยังเป็นสถานการณ์ที่อาจจะพักชั่วคราวสุดท้ายก็กลับอ่อนค่าอีกครั้งครับ มาดูตัวน้ำมันครับน้ำมันเบรนท์เองถ้ามาดูนะครับน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยในช่วงนี้ถือว่าไม่ขึ้นไม่ลงนะครับเป็นการแกว่งออกข้างทรงๆแต่กรอบการแกว่งค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะครับกรอบบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกกรอบล่างอยู่เจ็ดสิบนะครับมันจะแกว่งออกข้างเงียบเป็นเดือนๆก็ได้นะครับถ้าจะเลือกฝั่งขึ้นเนี่ยต้องเห็นการขึ้นพ้นเจ็ดสิบหกขึ้นไปแล้วยืนได้แต่ถ้าเลือกฝั่งลงเราเห็นการหลุดใต้เจ็ดสิบลงมาหลุดใต้หกสิบแปดลงมาอันนั้นแบบขาลงชัดเจนแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยจะเป็นสั่งการแกว่งออกข้างนะครับซึ่งทรงตัวนี้จะเหมือนกับการแกว่งข้างเป็นคล้ายๆจะมองภาพสามเหลี่ยมใหญ่ก็ได้นะครับหรือจะมองเป็นภาพของการสร้างไอ้ไอ้เพชรสองยอดสอง สองฐานก็ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าในภาวะของการแกว่งแบบนี้จะเลิกหรือจบเมื่อไหร่นะครับ มาดูอีกภาพหนึ่งนะครับในภาพของทองคำบ้างทองคำเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่าทองคำเนี่ยเป็นขาลงไปเรียบร้อยนะครับแต่เป็นขาลงที่ระยะสั้นมีการเด้งกลับขึ้นมาหลังจากลงไปจน stochastic oversold นะครับตอนนี้เด้งกลับขึ้นมาที่ระดับ สองพันหกร้อย กว่าๆอีกครั้งแล้วนะครับตอนนี้ก็ลุ้นต่อว่าถ้าจะเด้งกลับจนไฟภาพขาขึ้นเลยมันต้องผ่าน สองพันเจ็ดร้อย แล้วยืนให้ได้นะครับแต่ยังไม่ผ่าน สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงว่าทองคำอาจเป็นการดิดดิดดิดกลับ rebound ขาลงได้นะครับแต่เพราะในใต้ใกล้ๆแถว สองหกห้าศูนย์ ที่อยู่ใกล้ตอนนี้เลยตอนนี้จริงๆตัว spot gold ตั้งนี้ที่ สองหกสามแปด นะครับแนวต้านใกล้สุด สองหกห้าศูนย์ สองหกห้าศูนย์ ผ่านได้เข้าไปหวังกันไปหาระดับแถวแถว สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ถ้ามาดูนะครับในแง่ Bitcoin เองต้องบอกว่าหลังจากทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ย Bitcoin ก็ขึ้นต่อไปค่อนข้างจะแรงนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับ เก้าหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ มีโอกาสสูงเลยนะครับว่าสุดท้ายจะผ่านระดับ เก้าหมื่นห้าพัน ไปได้เพราะระหว่างวันเนี่ยเขาขึ้นถึงเกือบจะพ้น เก้าหมื่นห้าพัน อยู่แล้วเหลือนิดเดียวนะครับในภาพใหญ่เนี่ยได้เป็นการที่มีพักบ้างก็พักตัวขาขึ้นและสุดท้ายก็จะทะลุระดับ เก้าหมื่นห้าพัน ไปในที่สุดนะครับ มาดูในภาพถัดมานะครับในภาพถัดมาเรามาดูตัวกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกนะครับเรามาดูกลุ่มของ โรงพยาบาลบ้างครับโรงพยาบาลเองต้องบอกนะครับว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยเป็นภาพของขาลงนะครับแต่เป็นขาลงที่ลงค่อนข้างจะลึกนะครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยโอโซค่อนข้างจะมาก อาร์ เอส ไอ ยี่สิบหกนะครับตอนนี้ก็มาดูว่าจุดสิ้นสุดของรอบนี้จะอยู่แถวนี้หรือเปล่านั่นก็ตามแนวโน้มใหญ่เป็นขาลงแต่ของที่โอโซนะครับก็ต้องเฝ้าดูกราฟต่อไปแต่ก็น่าจับตาในแง่ที่ถือว่าลงมาพอสมควรแล้วนะครับ
วันนี้เอาหุ้นบำรุงราษฎร์มาครับ ราคาหุ้นบำรุงราษฎร์นี่อ่อนตัวจากระดับราคา สองร้อยแปดสิบ บาท มันเหลือ สองร้อยเก้า บาท เพราะนั้นซื้อครับ ซื้อบำรุงราษฎร์ถือยาวครับ
ครับมาด้วยกลุ่มนะครับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มของ พวกท่องเที่ยวนะครับโรงแรมท่องเที่ยวโรงแรมจะเห็นนะครับว่าเป็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าสอดคล้องภาวะที่เข้าสู่ภาวะของในแง่ของไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวแหละเพียงแต่ว่าจะมีเรื่องสงครามที่คุณเชษเคยพูดไว้ว่าน่ากังวลหน่อยว่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ก็ตามในตัวกราฟตอนนี้ถือว่าเริ่มการฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะครับในกลุ่มโรงแรมเพราะว่าในแง่การพ้นค่าเฉลี่ยพ้นค่าเฉลี่ยทั้งสิบวันยี่สิบห้าวันแล้วแล้วตอนนี้ ซีโค้งขึ้นตัดเหนือเส้นซิกแนวแล้วแต่ ซียังไม่ตัดเหนือศูนย์นะครับ
วันนี้เอาหุ้นมิ้นมาฮะในแง่ของตัวมิ้นเนี่ยมีการ reverse กลับจากระดับราคา ยี่สิบห้า บาทมาที่ระดับราคา ยี่สิบเจ็ด บาทแล้ว ราคาสูงสุดนั้นอยู่ ยี่สิบเก้า บาทครับ เล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด บาทไป ยี่สิบเก้า บาทครับ
ครับมาดูในกลุ่มอีกกลุ่มนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของพลังงานครับพลังงานเองนะครับถ้ามาดูจะเห็นนะครับพลังงานเองเนี่ยเป็นภาพของการที่มีสถานการณ์ดีกลับขึ้นมาในช่วงสั้นนะครับแต่การดีกลับช่วงสั้นของพลังงานนี้ยังมีโอกาสเหมือนกันที่เป็นการเด้งสั้นๆแบบขาลงนะครับตราบใดยังไม่พ้นตัว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับต้องพ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขึ้นไปคือพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นแหละแล้วจะเป็นการพ้นเมฆชิมกุด้วยถ้าขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย จะพ้นเมฆชิมกุด้วยนั่นแหละที่จะเป็นขึ้นที่แข็งแรงครับ
วันนี้เอาหุ้นพี่เทพมาฮะระดับราคาของพี่เทพเนี่ยลงมาต่ำสุดที่ระดับราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยนะฮะขณะนี้มีแนวทดสอบระดับราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทระมัดระวังฮะหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ราคาตลาด ราคาสถานการณ์เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันเบนซ์โลกยังไม่ได้ขยับมากนักนะครับเพราะนั้นอาจจะมีการทะลุผ่านระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทขึ้นไปได้นั่นคือตัวพี่เทพครับ
ครับมาดูกลุ่มนะครับคือกลุ่มของชุดของพวกธนาคารบางธนาคารเองนะครับเป็นภาพที่ ในส่วนของการที่ปรับตัวลงนะครับเจ้าฐานเต้นลงมาแต่ก็ตามเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีการชะลอตัวนะครับเราชะลอการลงแล้วโดยที่เริ่มชะลอหลังจากที่ลงหาแนวค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันตอนนี้เป็นการแกว่งต่อสู้ตรงแนวต้านเจ็ดสิบวันยี่สิบห้าวันว่าจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็ต้องขึ้นประมาณสี่ร้อยขึ้นไปผ่านสี่ร้อยขึ้นไปได้ก็เป็นการพ้นเมฆชิมกุด้วยนะครับแล้วค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกครั้งก็มาลุ้นกันต่อครับว่ากลุ่มธนาคารรอบนี้จะฟื้นได้จริงหรือเปล่าครับ
เอาหุ้นแบงก์เทพมาครับราคาหุ้นแบงก์เทพเนี่ยอยู่ต่ำสุดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทขณะนี้เร่งขึ้นมาอยู่ที่ระดับราคาใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ แนวต้านอย่าลืมหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับสถานการณ์ของตลาด ยังไม่ได้กระทบกับตัวแบงก์เทพมากนักนะครับก็ แสดงว่าสถานการณ์ตลาดนั้นอาจจะเป็นลักษณะการแกว่งโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับถือแบงก์เทพไปก่อนครับอาจจะซื้อเพิ่มไปซื้อที่ระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดีกว่าครับ
ครับมาดูตัวของค้าปลีกนะครับ commerce ค้าปลีก commerce เนี่ยถือเป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับเป็นขาขึ้นแบบชัดๆแต่ว่าเป็นภาพของการประคองตัวทรงตัวนะครับค้าปลีกเนี่ยตั้งแต่เขาขึ้นมาจนแถวแถวประมาณสักกลางเดือนกลางเดือนกันยายนเป็นต้นมาแกก็ sideway ตลอดนะครับไม่ว่าไม่ขึ้นไม่ลงทรงๆแต่การแกว่งเขาเนี่ยในช่วงหลังอาจจะแกว่งลึกหน่อยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยลงมา sideway ประเภทที่ว่าแนวรับล่างอยู่ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันแล้วก็แนวต้านบนเนี่ยจะอยู่เหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าไปนิดหนึ่งคือมัน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แต่ปัจจุบันที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ
ซี พี เอ เอ็กซ์ ที ครับแมคโครเดิมนะครับระดับราคามี new high ขึ้นไปเรื่อยๆ low ยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับแนวทดสอบระดับราคาประมาณสามสิบห้าบาท ตี trend line ไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ถึงระดับราคาสามสิบเจ็ดบาทถึงสี่สิบบาทนะครับลองดูครับเป็นลักษณะเล่นรอบนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยณวันนี้นะเวลานี้เนี่ย slow sto อยู่ระดับที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วเพราะนั้นที่ระดับราคาสามสิบห้าบาทจะมีการแกว่งตัวลดลงมานะมาหาจุดซื้อที่ระดับต่ำกว่าสามสิบห้าบาทลงมาครับนี่คือหุ้นห้าตัวนะครับ รอบนี้ของตลาดมีเกิดสถานการณ์นิวเคลียร์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นระมัดระวังให้มากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าวันที่ยี่สิบสี่วันอาทิตย์หน้าเนี่ยนะทุกอย่างคงคลี่คลายไปแล้วนะครับเราไปเจอกันวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมกับคุณจอไปเจอกันที่สมาคมธรรมศาสตร์ครับวันนี้คงต้องลาเพื่อนนักลงทุนไปครับผมสุเชษฐ์แท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
ลาเพื่อนนักลงทุนไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ